สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมแล้วก็คนตัดต่อนะครับผมวันนี้ผมไปเจอเกี่ยวกับบล็อกหนึ่งในเว็บหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นเกี่ยวกับชุดว่ายน้ำนะครับผม แต่ผมพูดก่อนนะว่ามันเป็นเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นคือเนื้อหาข้างในเป็นภาษาญี่ปุ่นเนื้อหาที่ผมนำเสนอบางอย่างผมแปลมาแล้วอาจจะแบบไม่เข้าใจผมเลยขออนุญาตตัดทิ้งนะครับแล้วก็บางอย่างคำบางคำผมนำมามันแบบสุดจะทนแล้วจริงที่แบบว่าจะแปลยังไงดีผมก็เลยเอามาทั้งดุ้นเลยนะครับผมถ้าผิดพลาดอะไรผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก่อนไปดูคนตัดบอกว่าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เขาหน่อยนะครับผมเขาทำงานอย่างหนักโดยผมใช้เนี่ยแหละครับผมโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ทำไมบางช่วงเวลาชุดว่ายน้ำถึงโดนแบนนะครับเขาให้เหตุผลมาว่าตัวเอกนั้นยังเป็นเด็กผู้หญิงอยู่นะครับจุดยืนของรายการก็ยังเป็นเกี่ยวกับเด็กตัวอย่างเช่นถ้านางิสะโฮโนกะต้องการไปเที่ยวเกี่ยวกับทะเลในวันหยุดฤดูร้อนพวกเขาอยากให้คุณเนี่ย enjoy กับวันหยุดฤดูร้อนเหล่านั้นกิจกรรมต่างๆเช่นการตีแตงโมว่ายน้ำในทะเลพวกเขาเนี่ยคาดหวังตอนนี้ให้เป็นตอนที่สนุกเหมือนดั่งเรื่องราวในฤดูร้อนนะครับ การจ้องมอง การจ้องมองเป็นการแสดงออกที่นุ่มนวลแต่พวกเขาอ่ะต้องการจะหลีกเลี่ยงการจ้องมองทางเพศจากผู้ใหญ่ครับผมไม่รู้นะว่าอันนี้ในช่วงนั้นคือขายแบบฉาก service ขายแบบฉากแบบกางเกงในหลุดอะไรพวกนี้นะอารมณ์แบบช่วงยี่สิบปีที่แล้วเออเขาเขียนมาอีกว่าฉากชุดว่ายน้ำเนี่ยมันเท่ากับฉากบริการไม่รู้ว่าคืออะไร ยังมีอีกว่าฉากถอดชุดว่ายน้ำผู้ใหญ่เห็นด้วยตาเปล่าทางเพศอันนี้ผมคิดนะครับว่าอาจจะเป็นแบบผู้ใหญ่เห็นสัดส่วนของตัวละครอะไรประมาณนี้นะและอย่างหนึ่งจุดยืนของรายการก็เป็นเกี่ยวกับเด็กด้วยคือเขากลัวว่าถ้ามีการถอดชุดว่ายน้ำเนี่ยในอนิเมะพรีเคียว คือเป้าหมายอาจจะแบบผิดเพี้ยนไปแล้วอาจจะเป็นแบบ Talk of the Town เป็นข่าวใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับ นับว่าเป็นเวลาสิบปีที่พริตตี้เคียวมีเหตุการณ์ไปเที่ยวริมสระไปฝึกซ้อมที่ริมสระไปเล่นที่ริมสระแต่พวกเธอก็กลับแต่งตัวไม่เข้ากับสถานที่อารมณ์ให้ให้นึกถึงภาพแบบคุณใส่สูทไปเล่นน้ำทะเลหรือใส่สูทไปเล่นเออสวนสยามอะไรไปประมาณนี้นะครับแต่อ่ะก็ยังมีปรากฏอยู่บ้างเช่นงานปฏิทินผมขึ้นภาพไว้ให้คนตัดขึ้นเขาให้หน่อยแล้วก็งานเกมให้สำหรับเด็กผู้หญิงนะครับแล้วก็มังงะของอาจารย์ฟูตาโกนะครับผมอ่าเห็นเขาบอกว่าอาจารย์คนนี้เป็นคนวาดเออเออตัวละครของแม่มดน้อยโดเรมีไม่รู้ว่าจริงไหมใครรู้ช่วยผมบอกหน่อยนะครับนอกจากนี้คนที่ดูพริตตี้เคียวยังเป็นกลุ่มเด็กจึงมีกฎที่ห้ามเลือดออกห้ามตีหน้าแม้ว่าจะเป็นศัตรูก็ตามถ้าชุดมันเซ็กซี่จนเกินไปถ้าชุดมันเซ็กซี่จนเกินไปการแสดงออกของเจตนามันอาจจะผิดเพี้ยนไปนะครับผมทำให้พวกเขาเลยระมัดระวังการใส่ฉากชุดว่ายน้ำมานะครับอย่างแรกเลยชุดว่ายน้ำคือสิ่งที่คุณต้องการจะใส่และคุณก็ต้องได้ใส่ การที่มีใครคนหนึ่งมากำหนดกรอบหรือพยายามตีกรอบ มันอาจจะทำให้การแสดงออกของเด็กผู้หญิงนั้นดูแคบลงการใส่ชุดว่ายน้ำจึงเป็นเรื่องปกตินะครับ พริตตี้เคียวไม่เริ่มต้นกับสิ่งที่เป็นคอนเซปต์อนิเมะสำหรับเด็กผู้หญิง แต่พริตตี้เคียวก็มักจะถูกมองว่าเป็นมาตรฐานสำหรับอนิเมะเด็กผู้หญิงมากขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองไปดูประวัติศาสตร์ชุดว่ายน้ำที่ผมหยิบยกขึ้นมากันเลยนะครับผม ผมจะแบ่งเป็น สิบ ปีกับหลังฉลองครบรอบ สิบ ปีนะครับ เรามาดูกันตอนที่ ยี่สิบหก ของภาค Yes กันนะครับ ซึ่งเป็นตอนที่พวกโนโซมิไปเที่ยวริมสระของคาเรนนะครับผม ซึ่งเราจะได้เห็นว่าคาเรนนั้นเล่นกีฬา extreme ทางน้ำนะครับผม แล้วก็จะมีลินอ่าที่ลงไปหาปลาใต้ท้องทะเล ส่วนอีกสามคนที่เหลือโนโซมิกับอุระระน่าจะหาปลาในบริเวณนั้นน่าจะอยู่บนเรือ ส่วนโคมาจิก็อยู่กับนัทนะครับผม หรือเฟสพีเคียวในตอนที่ ยี่สิบหก เหมือนกัน อันนี้เข้าใจไว้ว่าพวกเธอไปฝึกซ้อมเต้นมั้งเลยอาจจะแบบไม่ค่อยมีฉากเออลงทะเลอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมสวิสพีเคียวในตอนที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม พวกเอเดนก็ไม่ลงไปเล่นน้ำแต่เป็นประกวดปั้นทรายนะครับผม ซึ่งเป็นตอนที่ปั้นเจ้าฮัมมี่นั่นเองนะครับผม หรือ Happiness Chart พีเคียวในตอนที่ ยี่สิบสี่ กับตอนที่ ยี่สิบห้า เราก็ได้เห็นพวกฮิเมะฮิโรนะไปฝึกซ้อมที่ริมสระนะครับผม อันนี้เหมือนตอนนี้ผมเห็นแค่ว่าฮิเมะใช้พีกายแค่งางเงือกคนเดียวนะ อ่ะ เรามาดูหลังฉลองครบรอบ สิบ ปีกันไปแล้วนะครับผม ผมขอพูดก่อนนะครับว่าตอนที่ ยี่สิบแปด ของ Go Princess พีเคียว เราต้องขอขอบคุณอาจารย์ยูกิโกะนะครับผม ซึ่งเป็นคนที่วาดภาคนี้ Tropical Route นะครับผม ต้องขอขอบคุณเขาที่ออกแบบชุดว่ายน้ำของภาค Go Princess พีเคียวออกมาได้ดีเป็นอย่างมาก แล้วก็เหมือนแบบในตอนนี้เราจะได้เห็นชุดว่ายน้ำของเอ่อฮารุกะ มินามิ คิราระ โทวะ แล้วก็ยุยที่แต่ละคนมีความน่ารักแล้วก็ลงตัวกันเป็นอย่างมากเลย แต่ละคนมันแบบมันไม่ดูเซ็กซี่ มันไม่ได้ดูแบบแย่งอะไรใครนะครับผม มันมีความรู้สึกแบบว่าเหมาะสมกับตัวละครและ character แล้วก็เหมาะสมกับวัยของแต่ละตัวละครนะครับ เราข้ามมาที่ฮังกุโตะพีเคียวนะครับผม ผมไม่รู้นะว่าตอนนี้ตอนที่เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบสี่ว่ายี่สิบห้านี่แหละ ถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับ เอมิรุได้ชมการแต่งตัวชุดว่ายน้ำของโฮมาเระเนี่ย เออ สวยดีอะไรประมาณนี้นะครับ หรือสตาร์ทวินเคิลตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ชุดว่ายน้ำของภาคเนี้ยจะเป็นชุดนางเงือกแทน แต่ผมก็มองว่า เออ ชุดสวย แล้วก็ความรู้สึกว่าใจผมกลับมานะครับผม เขาเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยสนุกไปกับช่วงเวลาฤดูร้อนของเหล่าพีเคียวมากกว่าเอาเวลามานั่งจับผิดเรื่องของชุดว่ายน้ำครับ ต้องเข้าใจนะครับว่าพริตตี้เคียวในช่วงนั้นเนี่ยยังตัวเล็กอยู่ครับ ก็มันยังไม่เหมือนทุกๆวันนี้ที่เป็นที่นิยมมาก การจะทำอะไรสักอย่างพวกเขาต้องคิดแล้วคิดอีก ผมเข้าใจนะว่าพวกเขากลัวแต่แบบสวิสหรือสมายทำไมไม่ลองทำมาดูสักครั้งแล้วแบบเราดู feedback กลับว่า เอ๊ะ แบบนี้ได้ไหมอะไรแบบนี้ ต้องพูดก่อนนะครับว่าผมไม่รู้นะว่าณช่วงเวลานั้นอนิเมะในช่วงปี สองสิบต้นๆน่ะ สองพันสี่ สองพันสาม สองพันห้า อะไรพวกเนี้ยเขาเน้นขายฉาก service กันอะไรประมาณนี้นะ แต่จุดยืนเขาก็เป็นรายการเด็ก แต่ความรู้สึกส่วนตัวผม ผมคิดว่าเขาน่าจะแบบ คือแบบส่งเสริมให้เด็กมีความกล้าจะแสดงออกนะ ใส่ชุดว่ายน้ำแบบเด็กนะอ่า อันนี้ผมขอพูดก่อนนะ ใส่ชุดว่ายน้ำแบบเด็กนะ คือตอนผมอ่านมันมีแบบ ความแบบความงงแล้วก็ความเออผู้สร้างนะ ไก่แค่ชุดว่ายน้ำพวกคุณจะอะไรกันนะกันนะ แต่สมัยนี้เขาก็ดีนะ เพราะว่าผู้สร้าง เออตั้งแต่ Go Princess พรีเคียวมาฉากชุดว่ายน้ำก็มีมาทุกๆตอนเลยนะครับผมตั้งแต่ Go Princess จนมา Tropical Route อ่า อันนี้ใครอยากให้ผมทำเกี่ยวกับ สิบ อันดับคอนเทนต์เกี่ยวกับชุดว่ายน้ำของเหล่าพริตตี้เคียวก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ก็หวังว่า Delicious Party พรีเคียวจะมีฉากชุดว่ายน้ำมาให้เราดูนะ ก็ความรู้สึกอยากเห็นน้องโคเมโคเมในร่างของชุดว่ายน้ำอ่ะไอ้เหี้ยเลย เอฟ บี ไอ ตามตัวแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ